สบายดีพี่น้องทักแพงสุขุสุคน สบายดียามเช้ายามสวยสวยหรือสาวสาวหรือสวยแหละ กำลังเสร็จกับข้าวเช้าให้พ่อแม่กับแม่ป้าอะไรกับลูกพ่อกินพี่น้อง วันนี้ จะไปเก็บฟางมืออื้อ ดอกฟางมานะพี่น้อง ดอกฟางมืออื้อเนาะเก็บมาใส่แกงปลา ปลาคอซองสามตัวน้อยๆสามปมือเลยพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นแกงแกง แกงดอกบักอื้อแล้วก็ใส่เอ็น ปลาข้อน้อยเนาะ ตอนนี้ก็คั่วปลาอย่างแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะเราสิย่างลงสวนไปเก็บ ฟางมาอื้อพี่น้องดอกฟางมัน แต่ยอดมันน่าสิบ่เอาเนาะ นี่แหละตามท้องไร่ท้องนาพี่น้องเอ้ยอยู่ก็ได้ แม่นท้องสาวท้องไร่ท้องนาอันนี้เป็นหน้าป้าเนาะสิเข้าสวนป้ามันนี่บ่ได้เข้าสวนสาวเอื้อยดอก เข้าสวนป้าโอ้ยแดดก็แย่ตา จะมันซาดเว้ย บรรยากาศยามเช้านี่ฮ้อนอันนี้ได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แต่ว่าฮ้อนโพดฮ้อนโพเนาะ ฮ้อนอันนี้รอฝนกะยาตกแล้วพายุกับปลายวิทวิทบัมบัมไหนพี่น้องเอ้ย บ่มีพายุเข้าแล้วเนาะ มีแต่แดดนี่แหละเข้าบัดนี้ ก็ยังมีฝนตกนิดหน่อยพี่น้องแบบรินธรรมดาเนาะแต่ว่าบ่เกิน ลมก็บ่แห้งอะนะ อืมเมื่อย น้ำแดดบัดนี้ เฮ็ดเวียกคราวเดียวเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยคันแดดจังซี่นะ โอ้ยสิได้ไปใช้ได้เด้เนาะ เดี๋ยวเราลองลงสวนพี่น้องเอ้ย เป็นดอกสวนมะอึเนาะ ปลูกตามคานนานะพี่น้องบ่อนเฮาเผาถ่านทุ่มถ่านนะเนาะ เฮาสิมาเก็บเอาแต่ดอกอันนี้มัน แต่ยอดมันเอาสิบ่เอามันนี่เนาะสวยสิบ่เก็บเอายอด เสือสิเอาแต่แต่อันนี้มัน เฮ็ดกินให้ท่าแม่ท่าป้ากับ ท่าลุงกินเนาะ ถ้าพ่อก็กินแล้วเพิ่นจะไปโรงเรียนเนาะ เอ้ยอิหยังไต่ขาสวยบัดนี้ เฮ้ย แมงมาพี่น้อง แมงมาตะกะแตนตำข้าว ที่เอายอดมัน ยอดมันไว้ใส่แกงหน่อไม้พี่น้อง ใส่แต่ดอกฟางมัน พายบ่ได้มาเก็บโดนพี่น้องจนมันอันนั้นเบิด นี่คือก็งามก็ดอกเบิ่งดอกมันโคตรยาวเลยพี่น้องเอ้ย โคตรยาวเลย เอาไปพอได้ใส่แกงเนาะ บ่ได้เอาหลายปานใดดอก ป้าดหญ้าคมเปล่า สิบ่บาดมือสาวเอื้อยบ่เนาะนี่ บ่มีดอกหมากเนาะพี่น้องป้าดหญ้าคมเปล่าพี่น้อง พูน อันนี้เป็นหญ้าคมเปล่าเด้นี่ บาดมือนะโอ้ยทรมานเลยพี่น้อง น้อยเดียวเนี่ยมันบาดนะ เจ็ดบาทเดียวนึงก็ หลายมื้อพุ่นแล้วจังได้เซา เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเฮาเก็บพอแล้วสินี่บ่เอาหลายดอกเนาะ เบิ่งมีหมากบ่ เห็นหมากสองหมากพี่น้อง อันนี้เป็นฟักทองเนาะฟักทองของแม่ป้า มันกำลังเกิดใหม่เนาะ นี่ เหยียบเนี่ย เนี่ยสวนแม่ป้าก็ได้พี่น้องเอ้ย มีหมักถั่วนำหมักอื้อพร้อม ป้าดอกตัวนี้ให้เห็น เห็นแล้วอดบ่ได้ เก็บตึงครับ อันนี้มันเห็ดหยังวะ เห็ดเกลือ กินบ่ได้เลยพี่น้องเห็ดอันนี้ ปักถั่วก็มี นางสิมาเก็บไปตาม เนาะพี่น้องเอ้ยชีวิตสาวเอื้อยแต่ละวันเนาะ เฮ็ดข้าวกันไหนถ้าพ่อทำแม่กินเนาะ สาวเอื้อยก็ยังมีบุญวาสนาเนาะมีพ่อมีแม่ให้ดูแล มีพ่อมีแม่ได้ตอบแทนเพิ่นเนาะ กะยังมีหลายคนที่บ่มีพ่อมีแม่เนาะ กะยังไงกะ สาวเอื้อยกะตอบแทนคุณเพิ่นซ้ำสาวเอื้อยได้เนาะถึงบ่มีเงินบ่มีคำกะ ใส่แรงงานใส่อัน เหือแรงกำลังจิตกำลังใจของสาวเอื้อย ตอบแทนเพิ่นเนาะ เท่าความสามารถสาวเอื้อยเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวต่อไปเราก็ไปแกง <laughs> แกงให้เพิ่นกินเนาะ สาวเอื้อยสิบ่ได้กินน้ำมื้อนี้ สาวเอื้อยกินมาแล้วเนาะ สาวเอื้อยลงจังหันเลยก็ได้กินอยู่วัด ก็เลยมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เพิ่นกิน เพิ่นแม่นถ้าพ่อสิไปโรงเรียนนะบ่บัดนี้ก็มีแต่ท่าแม่แล้วก็พ่อลุงแม่ป้าเนาะ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เที่ยงนาพี่น้อง
เผ็ดกันได้ได้
ทำนี้พอบ่
เอาเพชรเลยสิ
ป้าเรากินเผ็ดบ่ได้ครับประมาณสามหน่วยสี่หน่วยพอเนาะ
โอ้หมาเราเดียวเราที่ พี่กูมันเพชร
พักไม่ประกาศ
ตำแจ่วพี่น้อง เสียงตำก็สะเทือนอยู่ปุ๊บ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 
โอ้ไม่เหรอ
เออเต็มหม้อ ปลาเนี่ยอยู่พื้นสองสามตอน
ทางไอ้ทางช้างเขาเฮอบอละสี่ร้อยสี่ร้อย ไปคู่มือคู่มือมาทางเฮือนน่ะเบิดเลยมาทางเฮือนน่ะเบิดเลยมันน่ะ
พี่น้องเอ้ย อืม
ไว้เนาะ
ใส่พิลึกเลยกูว่ามันว่ะ
อุ้ย
คนคือกัน
เป็นนัวพี่น้อง
มันคือละคน
โอ้ยบ่นัว ถ้าแม่ว่าเอาสินัว
มาเอ๊ะเอ๊ะ
นัวปลาแดกนัวเป็นนัว
แม่อย่าสั้นมัน
เสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้องเสร็จเสร็จเรียบร้อยแกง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 ป่า
เลิกแป้งก็ที่นะ ย่อไปเที่ยงคำลาว่าคิด
นี่แหละเบิ่งเอาพี่น้องแกงป่าสะเอื้อย
คิดสอบแล้ว
กินข้าวกินน้ำได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้ กินข้าวกินน้ำนำกันเด้อ แกงป่า
ไหนวะเนี่ยว่ะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
แกงดอกมะอื้อ แกงดอกมะอื้อใส่อันใส่ปลาพี่น้องเอ้ยบ่เป็นแกงปลาใส่ดอกมะอื้อได้
เจ็ดศูนย์ศูนย์เฮาก็บอก
<laughs> แซ่บๆจ้ะ
ที่เก็บเนี่ยไปออกข้างล่างของเรา
ไปอีกแล้วไปปล่อยงูกวนงูอ่ะมันห้อง
เนี่ยเห็นงานเป็นอะไรก็รู้เป็น ก็มันไม่เป็นไร หลายเติบพูดแถว จำกันไหนกันเพียง
ลุงอย่าบ่กินดิลุงขาวนะ
เพียงให้มันได้ลองนะ
อืม เพิ่นกินอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
เนี่ยนั่งเราก็เป็นสองแถวเพื่อ
เลี้ยงต้วนเองมันก็เรียกว่าถึงเลข ให้มาไม่เคยเด้อโอ้ย
หามเอ้ยลุงคุยว่ามึง
กูเรียกว่าโทรบอกถึงเลข
ถือเลขโทรมาบอกกูจ้ะ
<laughs> เมื่อยเลย <laughs> เขาเลยตั้งตารอกินติดเด็ก
อืมถือเลขแล้วบอกตัวโทรมา อืมเดี๋ยวเขาตึมถือเลขจักว่ะ จ้าว่าอะไร
ตายเลย
ที่ก็กิน
มื้ออื่นจ้าอัน แม่พ่อมาให้แม่เด้อให้เป็นย้อนฉันมีเพิ่นว่า หาโง่ยังอ่ะกูเดียวโทรมาบอกถือเลข
<laughs>
โทษก็หับ
โอ้โหนั่นเอา
โทษก็หับเลยจากเสียงไปมันยังตวนแล้วตัวเองก็มันบักน้อยแล้วแหละ
ทำเลย มันทำก็ออกมาจากบ้าน เฮานั่น
หมอไปยังป้าเด้อป้าเด้ออีกป้าบ้าบ่
ปวดนะ
มันจะมาบอกกูเนาะเพิ่มมืออื่นกูลืมแล้วอ่ะก็ลุงมึงว่ะ
ให้ป้าเด้อ ป้าถือมาเด้อไม่พอเด้อป้าเด้อ ป้ายังหับโทรศัพท์
ลืมแล้วมือเช้าออกมาเพิ่นว่า
คันข้อยก็ลืมได้ข้อยก็ได้ กินข้าวสองเอื้อยน้องพี่น้อง
เนาะหน่อยจะกินนัดมันได้ เห็ดยังก็ห้ามกาแฟนะ
เธอ เธอหนึ่งแล้วตัวเองโทรมายาย
อ้าวค้างน้ำอยู่
โอ้ยมันห่อนเพราะยังห่อนห่อน
ทวน
บ่
นั่นคอยหูกินอยู่
เธอหนึ่งโทรมายายทวนมันยังหำฉันหำบ้าบ่
บ่คือกัน
เออลูกคนมันยังหำเป็นว่า
ทำไปไหน
เธอก็เจอเลยเด้ เอ้าขอโทรมา มันยังหำเพิ่นว่าเพิ่นว่าลูกเพิ่นหำบ้าบ่
กูเป็นเขาลาแล้วกูเป็น
มื้อนี้ป้ากินข้าวหลายได้มื้อนี้
เป็นเหรอนะยาหนูเลย
กินหลายๆโลดป้าเอ้ยกินจนไปบ่เป็นโลด
พักแม่มันจะไม่แห้ง ยามาเห็นมือนะท้อใจเลยมือนี่แค่แน่ชื่นแน่มันละวาน
เออน่า
บอกยามเช้าแล่นเตะบ้าน
ลูกอาบน้ำเจ้าหาโมงละ
ใครใครใช้เดินแต่บ้านเจ้าลุง
โอ้ยแล่นน้ำทางนั่น ที่มีเดิน
ตาย
กูโทรมากนี่กับเพลงอีลอยเต่งงิ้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 งจะเต่ง
ยังเดินค่ะ เดินค่ายตำรวจตะกี้มันที่มีอหย่าง
ลุงข้อยว่าจั่งซี้ลุง ยามมื้อเช้าเจ้าก็
เพลงไทยเด้เพลงอีลอย
เกาะแขนเลาแล่นเฮ้ย
ลาน กูเอื่อยว่ะ
เกาะแขนแล่น
แล่นจนฮอดค่อยหัวก็ดีผู้ผู้ได้เมียย้อนแล่นก็ยังบ่ได้อึด
โอ้ยตากระช่างแล้วบ่ได้ตายาดอกให้แล่นเอาหมูเอาเมียเอาผัว
เอาพวกผู้หญิงก็แล่นแล่นไปแล่นมาเขาบ่มากกันก็เอากันพวกนึง
เจ้าก็พาเลาแล่นยามมื้อเช้าน่ะแล่น
ระวังไหนเขาเอาเลยเขาเอาเมียไปอีกไหน
แล่น เดี๋ยวนี้ฮอดเรือนนั้น <laughs>
อยากเอาก็เอาแล้ว
สี่โมงก็เอาแล้วทหารตะกี้ตำรวจ
ตะกี้อียวน อียวนมาอยู่น้ำอีมันอียวนคนเหวียนเด้ชวนตัวเองเราก็ดี
หนึ่งสองสามสี่ ทหารยังว่าดังนะพ่อ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง
เขาบ่เห็นนะว่าดังอยู่ในเวียงเขาก็แล่นไผแล่นมัน
บ
อันนี้เขาแล่นนะนั่นชื่อดอกทหารของเขาเห็ดเป็นแถวเนาะ
่เขาเล่นธรรมดา นะ
แล่นหอบเดินค่าย
หนึ่งสองสามสี่ไปทำสี่มันแรงเนาะ
เขาแล่นนั่นเพื่อสุขภาพเขาดอกนำทางนะผู้เฒ่าก็ย่างเอา
ดังมาดังมันว่าพร้อมกันกระโดดสู้
แล่นบ่ได้ก็ย่างไป
เอ๊ะเป็นยังไงดูเดี๋ยวออกกันเนาะ
เออเดี๋ยว
เดี๋ยว
เราก็ใจดึงข่อยข่อยดึงเจ้าลังเทือกระหึนแล้วก็เอาอีหลีเลยบัดนี้
กาดคอห้องตายแล้วมื้อนี้ <laughs> กาดคอ
น้ำพัดแป้งได้ตื่นเลยดิ
กาดคอกะเลห้อง
เป็นแต่อยู่เลยดิ พัดแป้งได้ตื่น
ให้ใบย่องย่อดอกอนามัยดี
โอ้ย
อู้ยจักใบลุงใบยองยอนะ
มีแต่ใบคูณใบย่อนะบอก
ก็ใบย่องย่อ เสนอให้อันเจ้าเมืองเพิ่น ไป
เอาเขามากวดเป็นงัวยังไม่ได้ออกแต่ของตาราง
ที่แต่งัวอยู่ในตารางนะเขาสิว่า
ไปเพื่อเองดอกมา
คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยแกงป่าใส่
เกี่ยวเขา
เออบ่แม่นแกงดอกมะเอื้อใส่ปลา <laughs> ปลาสองสามตอนพี่น้องเอ
เมื่อเกี่ยวเขาก็ได้ที่มันจะดอก้ชู
ยแกงให้ทาแม่กับแม่ป้ากินเนาะ นี่แหละดูแลเพิ่นก็ได้สนิทพี่น้องเอ้ยบ่มีเงินบ่มีข้าวให้เพิ่น <laughs> ดูแลเพิ่นมีแต่เหือแต่แฮงเนาะบ่บ่ได้ไปหาอิหยังสวยก็ได้
ไปหายัง จะไปหาบ่บ่บ่มีเวลาไปหาจำ
ก็ได้ตอบแทนบุญคุณเพิ่นส่ำนี้เนาะกับสาวเอื้อยก็ ทำสุดความสามารถของสาวเอื้อยเนาะ
วันเช้าวันอาทิตย์ไปหาอยู่ไปหาหน่อไม้
ก็จั่งได้ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้สาวเอื้อยเด้อว่าเสาร์อาทิตย์นี้ว่าสิไปหาหน่อไม้พี่น้อง ไปหามาใส่ถุงเนาะรอติดตามเด้อพี่น้อง
เออมันก็ชอบจะบักน้อยมันนอกมันมีไปชอบไอ้นอกก็เลาะหา
ฝากกด กระดิ่งแจ้งเตือนนี่เนาะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปสองสาวเนาะ
คือบ่ได้เฮาไปนวัดฉันบอก
ฮะ
บ่
บ่ได้ไปมื้อนั้นนั่น เสาร์อาทิตย์ไปหาอยู่ไสเกาะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย
ชุกมันไปมาไปคอ